พระวิหาร ตั้งอยู่ถัดมาทางด้านหลังพระอุโบสถ และหันไปทางทิศตะวันออกเช่นเดียวกัน ตัวอาคารก่ออิฐถือปูนมีทางขึ้นลงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านละสองประตู บานประตูไม้แกะสลัก ผนังภายในเขียนภาพจิตรกรรมพุทธประวัติ วัดราชบูรณะ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออก ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก จากลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรม ของสิ่งก่อสร้างที่สำคัญภายในบริเวณวัด สันนิษฐานได้ว่าคงสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยสุโขทัย ได้รับการซ่อมแซม และก่อสร้างอาคารเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังปรากฏว่า มีการก่อสร้างเจดีย์ขนาดเล็กอีกหลายองค์ หอไตร ศาลาการประเรียน หอระฆังเป็นต้น กรมศิลปากรได้ทำการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ ห้าสิบสาม ตอนที่ สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า